ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ไปเก็บเกาลัดมาแล้วเราก็เอามาทำความสะอาด อันนี้คือทำความสะอาดแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการผ่า ก็คือผ่านี่หมายถึงเกาลัดถ้ามันเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเราเอามาแล้วเราไปคั่วเลย ไปคั่วเลยมันก็จะระเบิดนะคะ แล้วมันก็จะระเบิดในห้อง เราก็ทำการผ่าให้มันเป็น มีลมออก มันจะได้ไม่ระเบิดเวลาเราคั่วเดี๋ยวจะทำการเจาะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เสร็จแล้วเราทำความสะอาดเสร็จแล้ว หลังจากที่เราได้เกาลัดมาแล้วเราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการผ่าเกาลัดที่เราได้มา เพราะว่าถ้าเราไปคั่วเลย มันก็จะระเบิดใส่หม้อนะคะ คนไหนที่ชอบทานเกาลัด เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยวจะกินไม่หมด ก็ผ่าเจาะนิดนึง แบบนี้ก็ได้ อู้ ผ่าเยอะไปแบบนี้ มีดโดนมือนะ ผ่าแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ จะได้ไม่ระเบิด ถ้าเราไม่ผ่าเวลาเราไปคั่วเลยมันก็จะระเบิด ตุ้มตามตุ้มตามจริงๆ ระเบิดจริงๆ ทำแบบนี้ มือเด้อ มือเด้อ แค่นี้ก่อน เสร็จแล้ว เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆ ทำการคั่วไปเรื่อยๆ มันก็จะออกมาสภาพนี้นะจ๊ะ แล้วก็รอให้มันสุก เย็นแล้วนะคะ ไม่ใช่ร้อน <laughs> ชิมดู ได้แล้ว ได้ที่แล้ว มันก็จะเหลือง น่าอร่อย ดูผลงาน กินได้เลย หอม มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันที่จริงก็ผ่าธรรมดาก็ได้ แต่นี่เอาความสวยงาม <laughs> บายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บายบาย เจ้า เจ้า